สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับช็อตเด็ดโบราณอีกแล้วนะครับ ฝากกดถูกใจกดติดตามและกดแชร์ด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ผมจะลงคลิปทุกวันนะครับประมาณเที่ยงครับ เป็นพระบ้านๆครับ อาจจะมีราคาหน่อยนะครับ แต่พี่ดูหน้าพระเอาเองก็แล้วกันว่าเป็นยังไงครับ ผมรับประกันแท้ให้ครับ เป็นพระบ้านๆมาเลยนะครับ พวกองค์แรกเลยครับ เป็นหลวงปู่ทวดหลังหนังสือเนื้อว่านนะครับ อาจจะไม่สวยนะครับแต่ถ้าพี่เอาไปใช้พุทธคุณนะครับ น่าจะปี08ไหมครับพี่ดูหน้าตาอย่างนี้ครับ หน้าตาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ คือนั่นรอยบินนิดเดียวนะครับ แต่ว่าพี่ดูพิมพ์ดูทรงครับดูธรรมชาติ เป็นหลังหนังสือนะครับ องค์นี้ขอ1,700ครับ โทรมาต่อรองราคาได้นะครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง พิมพ์หัวบานเย็นนะครับ พี่ดูเนื้อ แล้วพี่ดูความเก่าดูธรรมชาติครับ พี่ดูรอยปีครับ นี่ผ้ายังเป็นร้อยปีนะครับ ถ้าไปอยู่ในมือเซียนใหญ่ไปหลายเลยนะพี่ และอย่างพวกพี่ๆต้องเชื่อใจผมครับ ถ้าพี่ๆไม่เชื่อใจผมแล้ว ผมทำยังไงครับ คือเป็นพระบ้านๆจริงๆนะครับแล้วผมค่ารับประกันแท้ให้ครับ ถ้าพี่ไม่เชื่อใจผมแต่ว่าพี่ดูพระเอาเองก็แล้วกันครับว่าผมโกหกหรือเปล่า องค์นี้ขอ 2,000 ครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงพ่อ ทับวัดทองครับองค์เล็กนะครับ อันนี้เป็นเนื้อสำริดครับ แล้วพี่ดูความเก่าครับดูตามซอกครับพี่ดู เนื้อดูพิมพ์ดูทรงครับ พี่ดูตามซอกครับ พี่ดูตามซอกครับ ความเก่ามันทำกันไม่ได้นะครับ พี่ดูตามซอกครับดูครับ ดูเนื้อดู พิมพ์ดูทรงครับ ยันเป็นเส้นนะครับ พี่ดูรอยตะไบเก่ากึก พี่ดูตามซอกครับดูความเก่าครับ องค์นี้ขอ 3,000 ครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงปู่ทวดปี 06 ครับมีหูในตัวพี่ลองพิมพ์เข้าไปดูครับ เป็นปี 06 นะครับ ทอจุดนะครับ แล้วพี่ดูเนื้อครับ ดูความเก่าครับ เป็นทอจุดนะครับ พี่ดูรอยข้างๆเป็นหูในตัวนะครับ พี่ดูตัวหนังสือครับ คมครับ รอยก็แขวนใช้มาสักนิดนะครับ พี่ดูโลหะขึ้นมาเป็นเกล็ดเลยนะครับ เป็นปี 06 นะครับ องค์นี้ขอ 3,500 ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์พระรอด 2497 นะครับ อาจจะบินนิดนึงนะครับ แต่ความเก่าไม่ต้องพูดถึงครับพี่ดูครับ ไม่สวยนะครับ พี่พาไปดูเนื้อได้เลยนะครับ พี่พาไปดูเนื้อเป็นถ้าพี่ไปเจอมาถ้าเนื้ออย่างนี้คือแท้เลยนะครับ แล้วพี่ดูคมกริบ รอยปีรอยแยกครับ ด้านหลังเป็นรอยลายนิ้วมือนะครับ องค์นี้ขอ 2,000 ครับ ต่อไปครับ เป็นสมเด็จพิมพ์อกครุฑนะเขาเรียกอกอะไรนะครับ แล้วพี่ดูเนื้อดูคราบแคลไซต์ครับดูพิมพ์ดูทรงครับ เดี๋ยวแป๊บครับ พี่ดูเนื้อครับ มือสั่นหน่อยนะครับ พี่ดูคราบครับ ดูความเก่าครับ องค์นี้ขอ1,800ครับ แล้วมาพบองค์สุดท้ายครับ ผมเพิ่งได้มานะครับ เป็นบล็อกวงเดือนนะครับ พี่ดูพิมพ์ดูทรงดูความเก่าครับ พี่ดูตาคมกริบดูเสี้ยนครับ ดูเสี้ยนที่วิ่งเป็นบล็อกวงเดือนนะครับ พี่ดูรอยปั๊มครับ แล้วพี่ดูใต้ฐานครับรอยฮัด ชัดเจนไหมอย่างนี้ ที่หูครับ พี่ดูครับ พี่ดูตัวตัดครับ ดูรอยปั๊มข้างบนครับ เดี๋ยวแป๊บนะครับ เห็นไหมครับ เป็นบล็อกวงเดือนนะครับ แล้วพี่ตัวหนังสือดู คมไหมครับ พี่ดูรอยปั๊มครับ รอยงัดครับ ผมชัดเจนผมไม่ปิดบังอยู่แล้วครับ องค์นี้ขอ 4,500 ครับ พวกพี่ๆโทรมาสอบถามได้เลยนะครับ หรือ ขอรูปเพิ่มเติมหรือ โทรมาต่อรองราคาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าพวกพี่ๆสนใจก็โทรหาผมได้เลยครับ 0630800174 ครับ ขอบคุณครับ